สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ คันนี้เป็น Yamaha YZF R1M ครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันครับ คันนี้สภาพสวยมากครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันก่อนนะครับ คันนี้เดี๋ยวมาไล่เรียงของแต่งกันครับ มีของแต่งเยอะมากครับคันนี้ R1M ครับก็จะมีพิเศษจากโรงงานมาครับ ก็จะเป็นพวกชุด fairing คาร์บอนนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น pure คาร์บอนทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็ทำสีตัดจากโรงงานนะครับ ก็สวยงามครับเป็น part คาร์บอน แล้วก็ด้าน fairing ด้านข้างซ้ายขวาก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับนี่จากโรงงานแล้วก็พวกโช้คหน้าเป็น Öhlins ไฟฟ้าจากโรงงาน แล้วก็โช้คหลังครับ โช้คหลัง Öhlins ครับ จากโรงงานเหมือนกันครับ ก็จะมีตูดมดเป็น pure คาร์บอนเหมือนกันครับ มีตัว GPS ให้ครบ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น pure คาร์บอนนะครับ แล้วก็อกล่างก็จะเป็นคาร์บอน แล้วก็มีชุดเกียร์โยงของ Gillette ครับ ซ้ายขวาตรงนี้เป็นแผ่นกัดคาร์บอนนะครับ pure คาร์บอน แล้วก็จะมีครอบแข็ง GB Racing ครับ ซ้ายขวาด้านนู้นก็เป็น GB Racing นะครับกันรอยนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นมือคลัตช์ CRG ครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นกันสะบัด Öhlins นะครับ กันสะบัด Öhlins แล้วก็มีอุดกระจกของอันนี้น่าจะของ Lightech นะครับ แล้วก็จะมีในด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มเบรกครับ เป็นลอสซี่หมุดทองนะครับ ตัวท็อปนะครับเบอร์ 19 ครับ สวยงามครับ ชุดปั๊มก็เบิกใหม่ก็มีประมาณ 60,000 นะครับ ตัวนี้การ์ดแฮนด์แต่งครับ ก็ไล่สายน้ำมันครับ สายถักนะครับ ไล่สายน้ำมันนะครับปลดไวอัลฟานะครับ สายเอิร์นแล้วก็มีปั๊มล่าง GP4 RX นะครับ สวยงามครับ คันนี้ของแต่งเยอะมาก แล้วก็จานเบรกนะครับ จานเบรกเป็นจานเบรกเทคนะครับ ของอเมริกาครับยังสวยครับ แล้วก็มีตัวดักลมนะครับ ระบายความร้อนของเบรกหน้าครับ เป็น pure คาร์บอนนะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำการ์ดหม้อน้ำของ Evotech นะครับ การ์ดหม้อน้ำการ์ดออยล์ครับ แล้วก็ชิวหน้าครับชิวหน้า MRA ครับ ก็จะมี เพียวนะครับเพียวคาร์บอนบางโคนท้ายนะครับเป็นเพียวคาร์บอนแล้วก็ ชุด ท้ายสั้นนะครับ แล้วก็มีไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัว นะครับยางก็ Pirelli Diablo Super Corsa ครับ ยางหลังสายฟ้ายางหลัง200หน้า120นะครับชุดโซ่สเตอร์ครับยังใช้ได้อีกยาวครับ สวิงอาร์มสวยครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้สวยงามมากไม่มีล้มไม่มีชนครับ ก็ด้านตรงนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ Akrapovic นะครับ เป็น slip-on ขึ้นมานะครับ Y pipe ขึ้นมาตรงนี้นะครับปลาย เป็นของแท้นะครับอะไรแต่งแท้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลายดาบนะครับปักโตนะครับเสียง ลั่นๆครับแน่นๆ ครับนี่ก็เป็นแกโยงครับ อันนี้ก็จะเป็นกาดแข็งครับแล้วก็มีจุกฝาปิดน้ำมันเครื่องแต่ง ด้านหลังก็ไล่สายน้ำมันครับ เป็นปลดไวของอาฟานะครับ ชุดสายถักเอิญนะครับ แล้วก็มีปั๊มด้วงหลังนิกเกิลนะครับ ตัวสีชานะครับ แล้วก็มีขาจับ RSV นะครับ ของแต่งเยอะมากคันนี้ของแต่งรวมคร่าวๆก็ ละ 2-3 แสนนะครับ คร่าวๆนะครับถ้าเบิกใหม่นะครับ แล้วก็รวมจากพวกของเดิมจากโรงงานอะไรอีกนะครับก็มี หลายแสนเหมือนกันครับหลักแสน นะครับเดี๋ยวโดยรวมคร่าวๆรถสวยมากครับชุดสีเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 14,000 กว่าโลครับ ระบบโหมดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ พวกทิป A ทิป B อะไรต่างๆนะครับ โหมด A B C D นะครับ ใช้งานได้ปกติครับ Quick Shift อะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับคันนี้ปี 17 นะครับ Quick Shift จะได้ แค่ขึ้นนะครับ up แต่ไม่มี down นะครับต้องเป็นปี 18 ขึ้นไปนะครับจะมี up down แต่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ดูสภาพ สวยครับคันนี้ เดี๋ยวมารีวิวขี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ครับ มี Spoon นะครับ Spoon ยกล้อหลังของEvotech นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ น้องก็ขับขี่ให้ดูนะครับ คันนี้รถ เจ้าของมือเดียวครับ เจ้าของคนเดียวนะครับ ซื้อเงินสดมานะครับ ภาษีพรบเต็มครับ เล่มเขียวพร้อมโอนเลยครับ เดี๋ยวราคาผมมาแจ้งท้ายคลิปนะครับ ให้ดูรีวิวการขับขี่ก่อนนะครับ R1M นี่ขี่นิ่มขี่ดีมากครับ โช้ค เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ทั้งหน้าและหลัง เครื่องดีนะครับ ระบบไฟ ใช้ได้ปกติครับ ระบบไฟครับไปตามไฟสูงนะครับ ไฟเลี้ยวจะมีด้านหลังนะครับ ไฟเลี้ยว เดิมจะติดกระจกนะครับ ไฟเลี้ยวหน้า ไฟเลี้ยวหลังครับ ครับประมาณนี้คร่าวๆครับ สตาร์ทให้ฟังอีกรอบครับ โอเคครับ ก็มี ของแต่งนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นกันล้มกลางนะครับ ของแต่งยิบย่อยมากครับ บางทีอาจจะแจ้งไม่หมดนะครับ เดี๋ยวจะ list รายการไว้ให้นะครับ โอเคครับ คันนี้ผมเปิดราคาเงินสดไว้ที่ 699,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ ผมขายอยู่ที่ 719,000 บาทนะครับ ราคาไฟแนนซ์อาจจะแพง กว่าราคาเงินสดนิดนึงครับ เงินสดก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูรถมา ลองขี่กันได้นะครับ โอเคครับผมเบอร์โทรนะครับ 0942264675 Facebook James Wolf Rider นะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ตัวเมืองเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ